แบบได้หมดเลยเหรอใช่ใช่
เอ้ยพวกมันหรือเปล่าวะ
โอ้ชัวร์ bro ดู
โย้ยกวกจอดดีว่าพวก
รวยซะด้วย
ชัวร์พวกนี้แม่งรวยจัด
ปิดเพลงป่ะ
เวนไปไหนของมันวะ
มันล่อไปโอบล็อก
มันไปบล็อกเราเหรอพวก
เดม
ชัวร์เล่นเลย
มันอยากเล่นแล้วเนี่ย bro
Come on
Damn นัวเป็นบ้าเลยเอ้ยหนีไปไหนกวกโอ้มาแบบไปแชร์นะ
Fucking shit bro.
อูแดม Dumb ass up.
Good night bro Good night bro Good night bro มาเธอถ้าเกิดเลือดลดอย่าลืมปั๊มปั๊มด้วยนะมาเธอเพราะโดนมีดแทงเลือดมันลดเรื่อยๆอ่ะ
ยังไม่โดนเลย bro ตอนเนี้ย
เสียวจัดมาเธอ
นี่ไงเว้ย
ไปไหนกลัว
โย่ Good night bro Good night นะ Good night Good night
ว่า Cybertruck มันมีของเยอะแน่เลยวะพวก
ชัวร์ brother จัดการเลย
งั้นเลยมี lockpick งั้นเลย
โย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 ที่เหลือพาเขาไปส่งโรงพยาบาลได้นะจะได้เล่นต่อไปๆไม่ต้องรอนานอ่ะ
โอ้โหมีแต่รองเท้า bro มีแต่ Force One นะ bro
รถขนเสื้อผ้าหรือเปล่า
ซื้อจากจีนมาอีกแล้วนะไอ้พวกเนี้ย
เข้าไปก็ได้แต่ฉันเอารถ
เชื่อ brother move เลย
เดี๋ยวให้น้องๆ
ที่ที่นี่มันไม่มีสไลด์ใช่ไหม bro
ไม่มี
ไม่มี brother ไม่มี
อันนี้จะพามันไปไหนอะ
พวกฉันอุ้มมันไปส่งโรงพยาบาล brother จะได้แบบไม่ให้เขารอนาน
ไวๆอ่ะ brother ใช่มันจะได้
brother brother รถว่างไหม
ว่าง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 
เอาพวกนั้นไปด้วยไหม bro เดี๋ยวไปอุ้มมันเข้ามา
โอ้
แล้ว
ไปคนเดียวมา brother ไปคนเดียว
แล้วคันนี้ขับไม่ได้เหรอพวก
ฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ เอา
ขึ้นได้พวก
โรงพยาบาลเหรอ
ว่าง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 สองที่ว่างที่หนึ่งว่างที่
เอาพาขึ้นคันนู้นเลยอ่ะไอเวรนี่เกือบแตก ไปเลยไปเลยไปโรงพยาบาลเลย
เอาวะไม่ลืมเพื่อนเลย
โอ้ลืม homie เลยไงเนี่ยโอ้โห
เกือบแตกเหมือนกันว่ะเมื่อกี้เลือดแม่งไหล
brother อย่าลืมพันยา
อีกคนนึงเหรอ
เดี๋ยวค่อย
อย่างแรง
มันเป็นรถไฟฟ้าไง
เยอะจัดเลยอะประเทศไม่จัดอะ
ก็เลย แก๊งเรามีคันหนึ่งนี่มันต้องต้องงบต้องงบเท่าไหร่ซื้องบครบห้าพันดอลป่ะเอ้ยห้าพันบิตคอยน์ป่ะเขาจะให้คันนี้
รัว โอ้แต่สายตาฉันไม่ไหวว่ะ อุ้ย
<laughs> ตึงชะมัดเลยเหรอ ไม่พวกฉันมันเยอะกว่าหรือเปล่าก็เลยไม่ไหวว่าปกติถ้าพวกเท่ากันโหแก๊งเขียวก็เอาอยู่นะแก๊งเขียวนี่เอาจัดเลยนะ แก๊งเขียวก็เอาอยู่นะ เบเทอร์จำรหัสได้หรือเปล่า โอ้เดม
เออ
let's go
ไปแล้วเหรอเนี่ยเวนเดี๋ยวนี้เป็นคนแบบนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้อาพีเป็นคนแบบนี้แล้วหรือไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้โบก
โยเพลงนี้เฟี้ยวจัดมาเถอะ
ชัว ร์มาเด้อเพลงนี้เฟี้ยวจัด
ระวังโดนจี้ with the มันดำเข้าช็อปเปลี่ยนวิปอยู่ด้วยทับสตาร์ลิงกับวิจักวิซักวิแมปสโกลาวิดีนาอายาดาไอฮอป on the fly man I hop on the plane
ใกล้ปล่อยแล้ว bro
เพลงนี้เหรอมาเถอะ
ใช่ในวันที่หนึ่ง
แล้วที่มันที่มันมีหนึ่งนาทีกว่านี่คือไงมาเถอะให้มาลองฟังเฉยๆเหรอ
ใช่ใช่
ถ้ายิงตอนไม่เอาวอออกนะบาเทอร์ฉันบอกเลยเสียง
ก็คือ พี เค มีอยู่สองอย่างมาเถอะไม่โดนไม่โดนจับก็ ล่วงอะไรเงี้ยโดนด้านล่วง
ใช่
โดนจับแล้วมันมัน unjail ตัวเองได้ไหมหรือว่าต้องให้ใครไปประกัน
มันไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ประกันไม่ได้ประกันไม่ได้
ไม่ได้ แต่
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้
โดนจับที่นี่ไม่ได้นาน
ใช่
โดนจับที่นี่ไม่ได้นานแบบที่นู่นนะนะ
แต่ว่า
แต่ว่าที่นี่
ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยเขาจะมี
เป็นเดือนอะ
นี่เข้ามาแล้วไงมีแบบพวกทนายขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลแล้วอย่างเงี้ยเขาน่าจะเปลี่ยน
เขาจะมีศาล
มันก็จะง่าย
เขาจะมีศาลพิพากษามานะ
จากที่คดีที่เราจะติดอ่ะเราโดนทันบนอะไรอย่างเงี้ยใส่ ดี เอ็ม เพื่อแบบไปรายงานตัวใช่
อืม
ไปรายงานตัวทุกวันเราก็เข้ามาแล้วก็ไปรายงานตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์
แต่จะไม่ได้ไปรายงานตัวอะไรจะถอดแล้วนะ
เวนนายระวังนายน่ามีรายชื่อคดีอยู่มั้งอะพี่
ไม่ประเด็
เขาจะนับ
ไปแล้ว
เฉพาะอะไรแบบเฉพาะที่เราไปรายงานตัวถูกไหมถ้าไม่ได้รายงานเขาก็ไม่นับให้ถูกไหม
ไม่เจอ
น่าจะนับแต่ประเทศบางทีบางทีบางทีเราไปเราไม่เจอพบโพอ่ะคือมัน
ไม่แน่ใจ ใช่
มันระยะกี่วันอ่ะเจ็ดเจ็ดเดือนก็คือเจ็ดวัน
เจ็ดเดือนก็คือเจ็ดวัน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
เจ็ดวันเจ็ดวันก็คือ เจ็ดนาที
อืมอืม
แต่ว่าถ้าติดอยู่ในคุกบอกว่าคดีก็บอกว่าโดนยิงอะไรอย่างงี้ก็จะเรียกเป็นเดือนกันนะ
ใช่ครับ
เขาจะเรียกกันเป็นเดือนก็
ชัวร์
เดือนก็นาทีนี่แหละเบอร์เทอร์
You know what I'm saying?
มันโหไม่ได้ดิยังไม่ได้ลั่นเลยแล้วล่วงอย่างงี้ใช่ปะเธอ
ดึงแอบเลย
จริง อยู่บนรถก็ลั่นได้ถูกไหมล่ะ
ใช
ได้ brother
่
แต่ว่าต้องความเร็วไม่เกินหกสิบ brother
ใช่
อ๋อ
หกสิบก็คือเราสามารถควักก๊อกได้เลย brother ถ้าไม่เกินอ่ะนะ brother แต่ถ้าเกินก็คือเราไม่สามารถทำได้ brother brother ต้องใจเย็นอ่ะต้องกด
ตอนนี้เหมือนตอนนี้ใครเดินอยู่ข้างใครเดินอยู่ข้างทางเราก็ลั่นเขาได้แล้ววะเถอะเมื่อก่อนไม่ได้ไงตอนนี้เราลั่นได้เลยอยู่บนรถ
รอบหนึ่งนะ
อืม
ก็ลั่นคนบนพื้นได้
เอ้านี่ไง <laughs> ลั่นเลยทีเนี่ย
โย่
เอ๊ะทำไมมันมันมันชักออกมาแล้วมัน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 ไม่
อ๋อ brother ต้องอย่าเพิ่งกดอะไรก่อนอ่ะต้อง
อ่าฮะ
ให้มันครบทีทีหนึ่งปุ๊บแล้วก็มันจะชะลอการควักออกจากเอวน่ะ
ใช่เพราะว่ามันมันเคยมีคนทำไอ้นี่มาเถอะแบบสลับปืนไวแล้วมัน
อ่านี่ไง อ๋อ
มันโกงอ่ะมาเถอะชัวร์
โป่งโป่งร่วงอ่ะ brother แบบว่า
แบบที่ไอ้นี่เขาทำกันอะเมืองนอกอะเคยเห็นอยู่นะ
ขอแค่ สองเมตร แบบว่าสลับปืนไวๆนะ brother
มันมีแบบจับวอยิงด้วยนะเคยเห็นใช่ไหม
เอาโอ้แบบนั้นแบบนั้นโหดแบบนั้นโกงจริง brother
แต่แต่แต่ตอนนี้ที่ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมที่นี่
ต่างประเทศมัน
วอลไม่มีมาเถอะ
เอ่อที่นี่ไม่มี brother ที่นี่ไม่ใช้แล้วนะ
อ่า
เขาเอาวอลออกไปแล้วนะ
ไอ้นี่แก๊งอะไรนะเมื่อกี้แถวเนี้ยแก๊ง
ต่อ ก็
ดีโอเอ
อะไรนะ
มาเถอะ
ดี โอเอ
ดีโอ เอ brother ขวานู้ก็ขีบ brother
ใช
แล้วก็ซ้ายซ้ายหน้านี้ก็
่
โอ วาย brother
ใช
แล้วก็ขวานี้ก็
่
วาย จี brother แล้วก็ซ้ายถัดไปอีกก็ เค จี บี brother
ชัวร์
โอ้ โอ วาย มีคนด้วยนี่โอ้นานทีจะเห็น
แต่พูดถึงว่าฮูดเรานี่อยู่ไกลกว่าเพื่อนแล้วมาเถอะเหยียบแยกแยก
ใช่
ไก่
โซนอะ
ไม่ค่อยมากันหรอกว่าเธอส่วนมาก
แถวนี้แถวนี้มันบล็อกไงมันน่าจะแบบ โอ วายพวกแบบ
เออ
ดี โอ เอ เงี้ย
ใช่มันเป็นหนีเป็นที่ไหนกันวะที่เดิมหรือเปล่าวะ
ฉันว่า ฉันว่า brother คิดเหมือนฉันเลย
มันไปดักแถวบล็อกเราอะ
brother คิดเหมือนฉันเลย
มันชอบซุ่มแถวเนี้ยมาเถอะ
นี่คือ Y วาย จี ใช่ไหมที่มีด้วยนะ
ใช่
วาย จีวายจี
ใช่มาเถอะ
แล้วถ้าสมมติอยู่ดีๆแบบเราไปยิง
brother
ดี โอ เอ เงี้ยทำไงอะ
ก็ควบสองแก๊งเลย brother ก็คือเราก็ต้องลั่นกับ ดี โอ เอ กับ
อืมไม่ไม่สมมุติว่าเราเราอะไรเนี่ยละ
โย
นอนหลับแล้วเนี่ย
โย่เจ้านั่นนี่
Yo, what's up, bro?
โย
ว่าไงน่ะ
โยเจ้าที่
โย
ทำไรไม่นอนเองอ่ะเจ้าที่
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเพราะฉันมาเข้าเวรกะดึกเนี่ย
โอ้แล้ววันนี้ได้กินกาแฟหรือยังน่ะ
โอ้ยังเลยไม่มีร้านเปิดเลยนะ
เขาเปิด
โอ้
โยกินโดนัทหรือเปล่าอ่ะ
นี่ว่า
ชัวร์กินโดนัทหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ฉันไม่ชอบกินของหวานน่ะ
โอ้เสียง officer เหมือนบอกว่าคนที่เปิดบอกว่าร้านอันนี้เลยอะนะ
โย่โพโพ
ร้านอะไร
ร้านอาหารน่ะ
ซิปลินไหมอ่ะพวก
เฮ้ย
ชัวร์สนใจเปลี่ยนจากกาแฟเป็นลีนหรือเปล่านะ
ไหนอะลีนน่ะฉันขอลองดูหน่อยสิ
ใครมีเอาไปให้เขาหน่อยพวก
โอ้เขาจะรวบหรือเปล่าเหรอ
โอ้
เขา
เขาจะจับฉันหรือเปล่าถ้าฉันลงไปให้
เราอะนะฉันว่าถ้าเรา
แบบว่าไหนล่ะลีนฟึบอ่าหลักฐานคามือมาได้สวยเลย ไว้ใจไม่ได้อ่ะนะพลิกที่นี่อ่ะมาได้
ชัวร์พลิกไว้ใจไม่ได้ทุกคนนะพวก
ชัวร์
โอ้ยกกันมาเป็นแก๊งจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้ฉันขับรถ
ไปว่าหมูหรือเปล่า
เล่นนะ
ขับรถเล่นกันนะพวก
โอเคโอ้โหรถพังในแต่ละคันขับรถระวังกันหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพวกฉันไปซ่อมรถก่อนดีกว่านะ
โอเค
ไว้เจอกันนะพิกซ์
ชัวร์
โอ้ไว้เจอกันนะ
เจอกัน
บัตเทอร์มันมาแล้วบัตเทอร์
ชิต
โอ้โหโห
แดงฉันหลบแทบไม่ทันนี่เวยเนย
ลงเลยพวกลงเลยพวก
ดีกว่าพวกงั้น
เวียนเอ้ยใส่แม็กไม่ได้อย่าลืมกดลากใส่นี่ก็แล้วอยู่ เวียนเอ้ยข้างหลังบัตเทอร์ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ยิงล้มไปคนหนึ่งว่ะไง
เดี๋ยวจัดบัตเทอร์มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
อุ้ย ตัดหน้าฉันอย่างนี้
โอ้โปโป bro
ช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยช่วยเขาด้วยพวกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะช่วยด้วยพวก